ตยบุตรเนาะอยู่บ้านนาหนองหวายบ้านเลขที่53บ้านนาหนองหวายสามผงนี่ล่ะ มื้อหนูสิปลูกยางหั่นผู้ดีทางบริษัทปุ๋ยดอกคูณเพิ่นก็มาอบรมอยู่อนามัยสามผงเนาะ หนูก็เลยถามเพิ่นว่าใส่แบบใดอะนะเพราะหนูยังบ่ปลูกตอนนั้นเพราะหนูอบรมแล้ว ก็สอบถามผู้จัดการเพิ่นว่าให้รองพื้น หนูก็เลย กำลังสิปลูกพอดีพออบรมแล้วหนูก็เลยเอามารองพื้นนี่ประมาณครึ่งโลมั้ง ว่าสิใส่หลายก็ย้านมันตาย ก็ขุดหลุมแล้วเนาะหนูก็เอาปุ๋ยใส่ ปุ๋ยใส่แล้วก็กบ แล้วก็เอายางลงนะ
ครับผม
ค่ะ ก็ทดสอบ20มี18 19 20ปลูก
20พฤษภา
พฤษภาปี 53
นะครับผมตอนปลูกนี่มันต้นมันขนาดไหนตอนปลูกประมาณ
ปลูกจะ นี่ค่ะนี่จะเอาให้ถือไร่ละสองหนูปลูก15ไร่ค่ะนี่ที่ใส่นี่ใส่ทุกต้น
ครับ โอ้งามเนาะ
แต่ยางนี่ ก็2 เดือนได้ขนาดนี้ก็งามแล้วเนาะ
ครับผมครับผม แตกชัดแต่ละชัดนี่เคยพอป่ะครับแบบนี้
ค่ะ บ่ค่ะบ้านเฮาบ่มีดอก
เอองามคักน้ำมันใจเนาะ
ค่ะหนูมั่นใจนี่แหละหนูสิใส่แต่ปุ๋ยเนี่ยหนูสิใส่แต่นี่ไปตลอดเลย